สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารดีๆ มีความรู้และที่สำคัญ ลงแต่ข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงนะครับ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐโดยตรงนะครับผมมั่นใจเชื่อใจเชื่อถือได้กับช่องรายการ IT มีสาระ พรุ่งนี้จะมีการโอนเงิน แจกเงินเยียวยาให้อีก 3 กลุ่มนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้รวมทั้งสิ้น 3 กลุ่ม 2,600 บาท ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินบ้าง และท่านอยู่ใน 3 กลุ่มนี้หรือเปล่า ก่อนจะไปติดตามรับชมรายละเอียดทั้งหมด อย่าลืมกดติดตามช่อง IT มีสาระ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดรายละเอียดดีๆ จะมานำเสนอกันอยู่เป็นประจำทุกวัน และเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100% นะครับผม พรุ่งนี้จะมีการแจกเงินโอนเงินเยียวยาให้อีก 3 กลุ่ม รวมทั้งสิ้นนะครับ 3 กลุ่ม 2,600 บาท กดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ทุกธนาคารนะครับผมทั่วประเทศไทย กลุ่มแรกจะเป็นในส่วนของ การเยียวยากลุ่มเด็กแรกเกิดนะครับผมการเยียวยากลุ่มเด็กแรกเกิด อันนี้ผมขอแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการเยียวยากลุ่มเด็กแรกเกิด หลังจากที่เด็กเกิดมาแล้วนะครับผมท่าน ไปทำใบเกิดเรียบร้อยแล้ว ท่านจะต้องไปลงทะเบียนกับอบต.หรืออำเภอหรือจังหวัดนะครับ เพื่อ ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้องนะครับ ที่ไปลงทะเบียน และนำบัญชีธนาคาร ไปให้นะครับ เพื่อทำการโอนเงินหลังจากลงทะเบียนแล้ว ทางภาครัฐจะโอนเงินให้ พรุ่งนี้นะครับผมจำนวน 600 บาทต่อเดือนติดต่อกัน จำนวน 6 ปีเต็มนะครับผมตั้งแต่เราแจ้งนะครับผมยัน 6 ปีนะครับผมแต่ถ้าใครที่แจ้งช้าหลังจากเด็กเกิดไปแล้วสักระยะหนึ่งเขาก็จะทำการโอนเงินย้อนหลังให้กับท่านเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับผมสำหรับกลุ่มเยียวยา เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้รับเดือนละ600 บาทนะครับต่อเด็ก1คน จ่ายเงินให้พรุ่งนี้นะครับผมโอเคครับก็เป็นกลุ่มแรกนะครับผมกลุ่มต่อไปนะครับก็จะเป็นกลุ่ม ผู้พิการ อันนี้จริงๆแล้วนะครับผมก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับผมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับกลุ่มแรกก่อนกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า18ปีและได้ลงทะเบียนเป็นผู้พิการเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จะมีการแจกเงินโอนเงินเยียวยาให้กลุ่มที่2อีก 1,000 บาทนะครับสามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ทุกธนาคารตามที่ท่าน แจ้งบัญชีไว้กับหน่วยงานที่ลงทะเบียนนะครับกลุ่มที่2นะครับสำหรับผู้พิการก็จะเป็นในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ มากกว่า 18 ปี กลุ่มนี้จะได้รับ 800 บาทต่อเดือนนะครับผมได้ทุกเดือนนะครับ ย้ำเลยนะครับผม ถ้าเป็นเด็กเล็กหรือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะได้ 600 บาทต่อเดือน ตั้งแต่เด็กเกิดหรือตั้งแต่ลงทะเบียนยันอายุ 6 ขวบ ในส่วนของกลุ่มผู้พิการจะได้รับ เดือนละ 800 ถ้ามีอายุ มากกว่า 18 ปีต่ำกว่า 18 ปีนะครับ แต่ถ้ามีอายุมากกว่า 18 ปีจะได้รับ 800 ต่อเดือนนะครับผมและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ตามที่ท่านให้บัญชีธนาคารไว้กับหน่วยงานการลงทะเบียนนะครับผมสำหรับ เด็กแรกเกิดเนี่ยให้ไปลงทะเบียนที่อบต.อำเภอหรือจังหวัดนะครับ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของ ผู้พิการให้ไปลงทะเบียนผู้พิการที่ อบต.หรืออำเภอหรือจังหวัดที่เกี่ยวข้องนะครับผมในส่วนของ งานด้านพม.จังหวัดนั่นเองนะครับผมถ้าใครที่จะไปจังหวัดก็ไปพม.จังหวัดก็ได้นะครับผมโอเคครับผม2กลุ่มแล้วนะครับกลุ่มที่3นะครับจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการแจกเงินเยียวยาเพิ่มเติมก็คือ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเขาเรียกว่าเบี้ยผู้สูงอายุได้รับตั้งแต่600ถึง 1,000 บาทต่อเดือนตามเกณฑ์อายุ ในส่วนของการลงทะเบียนเช่นเดียวกันครับจะต้องไปลงทะเบียนที่อบต.นะครับผมอำเภอหรือจังหวัด ที่เกี่ยวข้องนะครับผมกับหน่วยงานนี้นะครับหลังจากนั้นพอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็จะมีบัญชีธนาคารที่ท่านนะครับเหน็บไปเพื่อให้เขาโอนเงินให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในส่วนของกลุ่มอายุ60ปีถึง69ปีพรุ่งนี้จะได้รับ600บาทนะครับผม ส่วนอายุ70ถึง79ปีพรุ่งนี้จะได้รับ700บาทนะครับอายุ80ถึง89ปีพรุ่งนี้จะได้รับ800บาทนะครับในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียน เสร็จสิ้นแล้วและมีอายุ90ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับผมจน เรียกว่าจนเสียชีวิตนะครับผมได้ตลอดไปเลยนะครับผมไม่มีการ งดการแจกเงินนะครับแต่อย่างใดสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับรวมแล้วนะครับ3กลุ่มนะครับกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็จะได้600บาทต่อเดือนตั้งแต่วันแจ้งจนถึงเด็กอายุ6ขวบหรือ6ปีกลุ่มที่2กลุ่มผู้พิการได้รับสำหรับผู้พิการที่ลงทะเบียนแล้วอายุต่ำกว่า18ปีจะได้รับ 1,000 บาท แล้วก็ ผู้ที่สูงกว่า18ปี สูงกว่า18ปีนะครับจะได้รับ800บาทนะครับผมแต่ถ้ากลุ่มผู้พิการที่มีอายุสูงกว่า18ปีและมีบัตรคนจนวันที่22ก็จะได้เงินเพิ่มผ่านบัตรคนจนอีก200บาทนะครับผมอันนั้นสามารถกดผ่านบัตรคนจนได้นะครับสำหรับการรับเงินวันที่22 และกลุ่มสุดท้ายตามที่ผมแจ้งไว้กลุ่มผู้สูงอายุ เบี้ยผู้สูงอายุจะมี 4 หลักเกณฑ์ อายุ 60-69 ปีลงทะเบียนแล้วจะได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70-79 ปีที่ลงทะเบียนแล้วจะได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80-89 ปีที่ลงทะเบียนแล้วจะได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน แต่ขอย้ำก่อนนะครับ ทั้ง 3 กลุ่มจะต้องลงทะเบียนให้เสร็จสิ้น และ มีการยืนยันว่าได้รับเงินเยียวยาก่อนนะครับผม ถ้าทั้ง 3 กลุ่มตามที่ผมแจ้งไว้ยังไม่มีการลงทะเบียนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่สามารถรับเงินในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งเป็นเงินเยียวยาล่าสุดนะครับผมในวันพรุ่งนี้ ในส่วนของ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยมีโครงการแจกเงินประกันราคาข้าวนะครับ ซึ่งการแจกเงินเนี่ยสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนเก็บเกี่ยวไม่เกิน 15 ตุลาคมนะครับ จะได้ก่อน แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนเก็บเกี่ยวหลัง 15 ตุลาเนี่ยจะต้องรอนะครับในรอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 ซึ่งรอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 ยังไม่มี การกำหนดวันเวลาในการโอนเงินนะครับผมยังคงต้องรอเงิน ที่จะมีการอนุมัติให้กับกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยให้หรืออนุมัติให้เฉพาะกลุ่มแรกก่อนนะครับ ที่แจ้งเก็บเกี่ยวไม่เกิน 15 ตุลาคม 64 นะครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ผมนำมากล่าวกันในวันนี้นะครับผมอย่างไรแล้วผมหวังว่าท่านนะครับคงจะชื่นชอบแล้วก็ ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการให้ผมลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับผม ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วผมจะได้นำข้อมูลที่ท่านพิมพ์คอมเมนต์ ไปทำคลิปนะครับ ให้ตรงใจท่านผู้ชมมากที่สุดในเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ